ดีค่ะ วันนี้เราจะมากางเต็นท์กัน
เออ ตอนนี้อุปกรณ์ในการกางเต็นท์มีอะไรบ้างไหนอยู่ตรงไหน
มีเต็นท์
เต็นท์อยู่ไหนไหนเต็นท์
อยู่นี่
เต็นท์อยู่นี่เหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่ใช่ นี่
เอ้ยจึ๊ส เย้
มีของกินด้วย
มีของกินด้วยโอ้ย พร้อมแล้วใช่ไหม
ใช่
วันนี้เรามากางเต็นท์กันมีใครมาช่วยบ้างเนี่ยวันนี้มีใคร
นู่นด้วยปาด
ไหนอยู่ไหนปาดอยู่ไหนเฮ้ยหาย
อยู่นู่น
มาแล้วโอเค เดี๋ยวเรามากางเต็นท์กันนะ
กางไม่เป็น
อ้าวเหรอ <laughs> ลองดูว่าจะกางกันเป็นหรือเปล่าโอเคมาดูกัน
นะ แหละ
โอเคเอา
นึกออก
เต็นท์ออกมาเต็นท์ออกมา
นี่เลย
โอเคทำไงต่อทำไงต่อทีนี้
กลาง อะไรอ่ะโลใหญ่มากเลย
อันนี้มาไว้ก่อน
เอาไว้ที่ก่อนยังไงอ่ะ มองไม่ออกเอาอันนี้ข้างบน ใช่ไหม
ในประตูมันอะ
อันนี้ข้างล่างวางไว้อย่างนี้
ไหนข้างไหนข้างบนไหนข้างล่าง
นี่ประตูนี่ประตูนี่ประตู ไม่รู้เรื่องอะไร
ไหนเอาเหล็กมาที่ถอดออกมาดึงออกมา
เหล็กยังไง
ทำไงทำไง
ไม่รู้เอ้านี่เหรอ
ลองแยกทีละอันก่อนนี่ลองแยกทีละอันก่อนมันเป็นยังไง
ยังไง
เฮ้ยงงแล้วตอนนี้งงแล้วไหนจับทีละชิ้นก่อนนี่
เดี๋ยวสิ
จะเป็นไหมหรือเปล่าวันนี้
ก็พ่อมาช่วยเลยสิ
ไอ้งงแล้วทำไงเอาดึงออกมาทีละอันก่อนเอาจับทีละชิ้นดิ
นี่หรือเปล่า
เราจะทำเป็นกันไหม
มันเป็นอย่างไงวี ไม่เข้าใจ
แยกออกมาแยกออกมา
มันเป็น
ไหนไหนมันมีกี่ชิ้นมีกี่ชิ้นไหนดูนี่
มันแยกมันอยู่อย่างเงี้ย
มันอยู่อย่างนี้
มีกี่ชิ้นได้กี่ชิ้น
มันขยับเลย
มีชิ้นใช่ไหม เอาเสียบเข้าหากันเร็วให้มันตรง
พ่อก็มาช่วยเลยสิยังไง
ตั้ง เอาดันเข้าหากันนั่นแหละดันเข้าไป
นี่เหรอ
ใช่ไหม โอเคระวังทิ่มตากันดูด้วยไม่เอา
อุ้ย
ระวังทิ่มตากันอยู่ห่างก่อนวีว่าหันไปฝั่งหนึ่งไอ้แหลมๆไปนู้น เสียบเข้าไป
อะไรอะ
ดันเข้าไปดันเข้าไป เกือบละเกือบละเกือบเป็นละ ได้ไหม
ไปเข้าไป
โอเค
ได้แล้วทำไงอะ
ได้ยังเสร็จหรือยังเอาวางก่อนเอาของปาด
แล้ว
ได้หรือยัง
ได้แล้ว อ้าวรุด
โอเคหลุดไม่เป็นไร สรุปได้แล้วใช่ไหม
ได้
เสร็จแล้ว
ต่อไป เอาเสียบที่เต็นท์
ของพี่ติ๊ก
เสียบไงเอ่ย
เนาะ
อันนี้สงสัยพ่อต้องช่วยแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเค ต่อไปเสียบเข้าไป
เอ๊ะ
เดี๋ยวก่อนนะ เสียบเข้าไปเสียบเข้าไป
ทุกคนวันนี้เราทีหลัง
แล้วเสียบเข้าไปฝั่งนี้วีว่าไปจับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะพ่อไม่เคย
<laughs>
<laughs> เสียบไปเดี๋ยว
พ่อไม่เคยเลยเหรอ
อย่าให้มันทะลุขาดนะ
ถ้าขาดล่ะ
จะใช่นะ ดูลักษณะแล้วใช่ไหม
ใช่เหรอ
ใช่ไหมปาด
ไม่ใช่หรอก
ปาดฝั่งนี้อันนี้ปาดฝั่งนี้ ระวังทิ่มหน้ากันทิ่มตากัน ดันเข้าไป วันนี้เราจะได้นอนไหมเนี่ย
ไม่ได้นอนหรอกแค่กางเต็นท์ยังกางไม่ได้เลย
ปาดจับอะไร
อันนี้เหมือนจะเป็นฝาปิดบน
มันนั้นอยู่ข้างบนสุดไง คลุมไงคลุม ข้างบน
ได้แล้วทุกคน
เสียบอีกครั้งนึง ไหน เสียบเข้าไป
ใจเข้ามา
อุ้ยจะได้แล้วทุกคนแต่เราไม่ได้ช่วยนะ
เหรอ อะไรยืนอยู่ที่เดียวเลยเหรอไม่ขยับเลยมาอยู่ใกล้ๆก็ได้
ไม่ มันมีภาพเสียบด้วย
มันจะมองไม่เห็นไง
ดันไม่
ปลาสวยมากเลย
นั่นไง
เดี๋ยวมองให้มอง เดี๋ยวให้เห็นตายไปเลย
เข้าไปพี่เดี๋ยวก่อนนะ ไปยัง
ไปแล้ว
นี่สิ จับตรงๆ
ใส่รูปมาอีกนิดเดียว
เอา จับดิจับข้างในอย่าให้มันนั่น โอเค
เฮ้ ทำไมมันยาวจัง
จะได้แล้วนี่
มันยาวมันไม่ยาวหรอก ปึ๊บเสร็จแล้วทำไงต่อ
ต้องหักตรง
หนูถ่ายอาหารด้วย
นี่มันจะมีที่เสียบรู
ก็ต้องหักด้วย
ใช่เดี๋ยวก่อนนะ
พ่อ ตอนนั้นหนูถ่ายอาหารด้วย
เดี๋ยวเสียบเข้าไปก่อนสักด้าน ปึ๊บ โอ้ทะลุเลยเดี๋ยวเอ้ย
โอ้ยโอ้ยน้อง
หลุดมันหลุด
วุ่นวายมันต้องหลุดไม่ใช่เหรอเพราะมันเป็นตรงกลาง
มันไม่หลุดหรอกมันต้องอย่างนี้
ใช่เหรอ
โอเค
อย่ามั่วนะ
ไม่มั่วหรอก
ไม่เหลือหรอก
อุ้ยเกือบจะได้แล้ว
เราเสียบสักด้านก่อน เราต้องดัด ช่วยจับหน่อยช่วยจับหน่อย
จับยังไง
เดี๋ยว ใช่เปล่าวะเนี่ย ใช่เลยสิ
ไม่ใช่หรอก
มันเหมือนจะไม่ใช่นะพ่อ
เดี๋ยว ต้องใช่สิต้องใช่สิ
โอ้ย ดูหน้าปาด
เดี๋ยว
มันตึงจัง
งงเลย
มันตึงนี่แหละ
เสียบเข้ายังไง มันต้องหักหรือเปล่าพ่อพี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
มันจะขาดหรือเปล่า ระวังนะพ่อ
อุ้ย ตกใจหมดเลย
โอเค
โอเค โห
เดี๋ยว
มันโคตรตึงอะอย่าบอกให้
ใช่มันต้องตึงสิไม่ตึงมันก็จะไม่เป็นเต็นท์ไง
โอ้ยหลุดหลุดหลุด
เป็นไรเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยว
เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะ
ไปไหนอ่ะ
กินไหน
อะไรเนี่ยแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
ไม่ ยังไม่มีแดกไม่แต่นิดเดียว
นี่ก็ไปนู่นแล้ว
นี่จะไปเลย เดี๋ยวก่อนนะปาดเดี๋ยวเสียบทางนี้ก่อน
จะได้แล้วทุกคน แต่ไม่ได้ช่วยเลย
โอเค
เฮ้ย ได้แล้วเหรอ
เนี่ย ฝั่งนี้ นี่นะ
นี่ ทุกคนมาแล้ว
มาทำไม
จะได้แล้ว
ไม่ดูหน่อย
สั่นตึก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 
คนดูเล็กๆอ่ะ
มันเป็นเต็นท์คนเดียวนอนเนี่ย
เหรอ
โอเค
โอ้โห
แล้วก็ถ่ายบ้าง
ดูไม่เหมือนเต็นเนาะ อันนี้เขาให้ทำอะไร
เดี๋ยวนี่ไงเดี๋ยวจะทำให้ดู
นี่
จบจ้ะเอาอีก
อันนั้นไว้ยึดด้านข้างไง
ยืดให้มันอยู่เหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อตรงรูนั้นใช่ไหม
ใช่ไม่ให้มันปลิว
แต่เราไม่ต้องการ
โอ้
เดี๋ยวเราก็ทำ
แสงปลา
เดี๋ยวค่อยทำ
พ่อเสื้อพ่อติดอะไรเต็มเลย
เอ้านี่ไงต้น มะม่วงนี่ไง
มะม่วง
ต้นมะม่วง
ได้ยัง
มันเป็นที่ระบายอากาศใช่ไหมตรงนี้ถ้าฝนตก
อ่าฮะ
ใส่มันก็จะ เป็นไง เปียก
อุ๊ยแก
อะไรอะเข้าไปแล้วเหรอ
เอ้ยอยากเข้าไปด้วย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใจเย็นใจเย็น
มองเห็นแต่ ก็ยืดรอบอีกหนึ่งวะหายใจยากนิดหน่อย
ใจหายหายใจ
หายใจ
เดี๋ยวต้องหาเดี๋ยวต้องมาตอกหมุดด้วย เดี๋ยวไปหา
อุ้ยมาใส่ <laughs> นอนไปแล้ว
เปิดอันนี้ เปิดหน้าต่าง
ไหน
ระบายอากาศ
ไหนเหล็กอยู่ไหนเหล็กอยู่ไหน
พอเราอีกพอ
เดี๋ยวจะเพิ่งออกมาก่อนออกมาก่อนเลย
นั่นไง นั่นไง
เอาเหล็กมาให้พ่อก่อนเลย
จะยึดด้วยเหรอ
ฮะยึดไว้สิ
เขาจะ
อย่างนั้นเดี๋ยวลมพัดแรงๆก็จะปลิวสิ
ให้ตุ้มเป๊ะ
อยู่แล้ว จะถือบ้าง
อ่า เย่
ไป
เต็นท์ดีมากเลยถ่ายป้าหน่อยแหว
เว้ย
อ้าวแล้วมันจะอยู่ไหมเนี่ยแค่เนี้ย
พ่อ
ครับ
อยากลองเข้าไป
ทำไมมันดึงแค่นี้เหรอ แล้วมันจะอยู่ไหมเนี่ย
อ้อ ถ้าไม่แน่นมีโอกาสปิวได้แน่นอน
ใช่มันต่อแค่นี้มันจะอยู่ได้ไงเนี่ย
ไอ้ไปนะ
อืม
ลองคิดแตกนะ
ใช้ อิฐ
เอออันนี้น่าจะอยู่
แทนค้อน
เอาน้องไอ้ไหน
อันนี้อยู่ฝั่งนู้นอ่ะมันไม่อยู่
จ้าเอ๋
จะอี
อุ้ยลูกสมมติฝนตก เอ๊ะ
เฮ้ย ไหนโผล่หน้ามาสิ คิ
โอเคจะเสร็จแล้วอันสุดท้าย ครับ
อยากเอาหมอนมาเล่นเลย อยากเอาหมอนมานอนเล่นเลย
ขยับ
เอาหมอนมานอนเล่นได้ไหม ได้ไหมอะพ่อ ขยับกองฟาง มันกองฟางเลย เดี๋ยว
อีกอันหนึ่งดึก ถ่ายให้ดูเลย
สุดท้ายแล้วแข็งมาก
สุดท้ายแข็งเหรอ
โอ้งอเลย
โอ้
เหล็กงอ ทำไงดี
ทำไงดี
อย่างนี้ไว้ก็พอ
2 นิ้ว แล้วสั้น
อย่า
โอเค
โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อย
หัวโขก
หัวโขกเฉย ปลาเต็มเลยดูสิ
ดูป้า
โอเคไหน
สวยมากพัดถือ
มา
ไม่ได้เรื่องเลย
ในสุดก็ตั้งเสร็จแล้วไปดูก่อนเป็นยังไง ไปไงกันว้าวสบายมากคืนนี้ เราจะมีเต็นท์นอนกันแล้วใช่ไหม
ใช่ขอนอนตอนกลางคืนได้ไหมล่ะ
หา เอาเลยเหรอ ตอนนี้เราเสร็จแล้วต่อเราก็ไปหาอะไรกินกัน
โอเค
เดี๋ยวพ่อจะไปหาปลากันเอามาให้กินโอเคนะ
ไม่เอา
เรารอก่อนโอเค เอ้ยตอนนี้
เลย
กินขนม กันไปก่อนนะเดี๋ยวพ่อไปหาปลามาให้นะ
โอเค
ระวังหกระวังหกด้วยโอเค
โคเรียบร้อย
เดี๋ยวไปหาปลามาก่อนโอเคแป๊บนึง
โอเค
ครับ เดี๋ยวเรามาจับปลากันนะครับ อุ้ยปลาเยอะมาก อย่านิน ปลาเยอะมาก โอ้
ว้าว
โอ้
เดี๋ยวเราจะจับปลากินกัน
ใช่ โอเค
นี่ปลาตัวนี้
ไปรอนั้นเดี๋ยวพ่อจะจับปลาให้ตอนนี้เจอปลาละ
โอเคได้เดี๋ยว
โอเค
แข่งใหม่
โอเคตอนนี้ได้ปลามาแล้วยานิน พ่อไปหาปลามาให้ได้แล้ว
ไหน
ได้แล้วนี่ไง
ว้าวว้าว
นี่พ่อจับมาได้แล้วหนึ่งตัว
ทำไมปลามันตัวใหญ่จัง
ตัวใหญ่มากเห็นไหม พ่อทำมาเสร็จเลยทำเป็นแผ่นให้เลย
แบ่งปากด้วย
<laughs> เอาแบ่งปลากินด้วย อร่อยมากเนี่ย ปลาเมื่อกี้เองปลาในใช่
เหรอ ลองชิมสิ
ปลาในคลองที่เราไปเจอเมื่อกี้อ่ะพ่อไปจับมาให้เลยทำให้อร่อยมากใช่ไหม
อร่อย
เดี๋ยวพ่อไปจับมาอีกนะ
โอเคอีกตัวหนึ่งนะ
ได้โอเค มาแล้ว อีกตัวหนึ่งเอาไปเลย
เอาไม่เอาใส่ถุงให้เลยเหรอ
ใช่แล้วกลัวเปื้อนไงพ่อเลยใส่ถุงมาให้
อ๋อ
เนี่ยพ่อจับทำเสร็จใหม่ๆเลยเหนื่อยมาก
อ้าวทำไมมีรอยฉีก
ฮะ
ทำไมมีรอยฉีก
ก็ฉีกแล้วใส่ไงพ่อเอาปลาใส่ไง
อ๋อ
ใช่แล้ว
ทำไมไม่ใส่ห้องเบอร์ทำไมไปจากห้องนี้
อย่าถามเยอะสิ <laughs> โอเคกินกันกินให้อิ่มนะ
ดมดม
เดี๋ยวเราจะหยุดกินก่อนแล้วน่ากินมากเดี๋ยวพ่อกินด้วย โอเคหลังจากที่เรากางเต็นท์เสร็จแล้ว วันนี้เราจะทำอะไรต่อ เดินป่ากันใช่ไหม
เดิน
เดินป่ากันไปดูแล้วว่าในป่ามีอะไรบ้าง
อันนี้ต้นอะไรมาถึงเมื่อกี้เลย
เฮ้ยต้นอะไรวะเดี๋ยวนึกก่อน
ต้นเดี๋ยวนึกดูอยู่นี่ แล้วก็ตัด
เฮ้ย
แล้วก็
จำไม่ได้ว่าต้นอะไร
โอเค
ต้นอะไรป่า
ไม่รู้เหมือนกัน ไอ้ต้น มะนาวต้นมะกรูด
ต้นมะนาวอันนี้คือต้นมะนาว
มะนาว
ใช่
ต้นนู้นน่ะ
อันนี้ต้นอะไร
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ย
ไม่รู้
อันนี้เขาเรียกใบยะนาง
ใบยะนางอันนี้
ใช่ที่เราใช้ใบมันไปทำแกงป่าแกงนี้
ไม่มีถ่ายรู้เลย
นะครับ
รู้อ่ะไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ฮะไม่รู้เรื่องอันนี้ต้นอะไรนี่
อะไร
ต้นสะเดา ไปเดินต่อไปไปดูกัน
ใช่หน้ามือ
ชุดวันนี้ไปดูปลาโอ้ยปลาเยอะมากเลย
ปลาทำไมตะไคร้เยอะจัง
ใช่ตะไคร้เยอะมาก
ตกปลาอะไรวะสองตัวเฮ้ยปลาอีกแล้ว
โอ้ยปลาเยอะมาก
เราตกปลาไปสองตัว
ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะ
เฮ้ยมะเขือ อันนี้ต้นอะไร
ต้นสะระแหน่
มายากล อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
ฮะ
ต้นอะไร
ต้นมะขาม
อ๋อเหรอ
โอ้
มายากลบ้า ปลาเต็มเลย
ใช่ เราว่ายน้ำกันไหม
ไม่
<laughs> เล่นน้ำไหมปลา
พ่ออันนี้ต้นอะไรต้นอะไรนะ
เฮ้ยหมามันมาเขี่ยเหรอเนี่ย
ไหน
นี่ไง
ไม่ใช่
โอ้หมดเลยพ่อเพิ่งปลูก
หาย หมามันอาจจะมาถึงนี่ไงอันนี้ผักชี
ผักชี
ถ้าพ่อต้นนี้ตาย
ใช่มันไม่พ่อย้ายมาปลูกไงมันก็เลยยังไม่นั่นไง
ถ้าพ่อมาย้ายมาปลูกตรงนี้
มันแห้ง ย้ายจากตรงนู้นไง ย้ายมัน
พ่อมาไว้ตรงนี้คือมันตรงนี้อ่ะ
ระวังตกนะระวังตกนะ
ปลามันชอบไปตาไปทางนี้เลย ปลาชอบ
ไปไหนกันเนี่ย
มานี่
ทางนี้
นี่ตะไคร้อีกแล้วตะไคร้เยอะมากเลยพ่อ
ไอ้ตะไคร้เยอะมาก
อันนี้ต้นอะไรเหรอ
อันนี้ต้นส้มโอ
ส้มโอ
ไม่รู้เมื่อไรจะมีลูกไม่รู้ ครับ
ตะไคร้ตรงนี้อีกแล้วตะไคร้อีกแล้วต้นกะเพรา
โอเค ตะไคร้ ใช่ต้นกะเพรานี่เขาเรียกต้นกะเพรากะเพราบ้านกะเพราป่าครับ ให้เลยเอามา
เนี่ยตะไคร้เต็มไปหมดเลยเพราะอย่างเงี้ยเป็นป่าแล้ว
ใครเดินออกไปทางนี้เดินออกไปทางนี้เนี่ย ทะลุไปเลยทะลุตรงนี้ไปเลยตรงกลางก็ได้นั่นแหละ ช้าๆเดินช้าๆ
เดินเร็วๆเดี๋ยวบาดรองเท้าหลุด
ใช่
รองเท้าหลุด
ไปเราไปให้อาหารปลากัน
ไปให้อาหารปลาปลาตามติดอยู่นี่
มาทางนี้ทางนี้ปลา
หัว อาหาร
โหดูต้นเดียวมะม่วงดูมะม่วงดิ เต็มต้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวหนูไปถึงนะ
โอ้
อันนี้คือที่ใส่อาหารปลา
โอ้
ว้าว
มะม่วงเยอะมาก
มะม่วงตกเอาดิ
ดูนะครับ ร่วงไปเยอะมากเลยนะใช่
มะม่วงลูกใหญ่มาก
โอ้
ลูกใหญ่ลูกใบใหญ่บวม
ไปเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากัน
มา พ่อ
นี่ดูดิ
กินหมดยัง
ยังเลยเนี่ยกำลังกินอยู่เนี่ย
เหรอ
ใช่
เดี๋ยวให้มันทำ
นี่มาให้ตรงใกล้ๆกันนี่เดี๋ยวดูมันกินโอ้เยอะมาก
เหรอ
ดูดิ
เนี่ยหนูให้มันก็หกดิ
ใช่
มดเต็มไปหมดเลย
ตรงไหน ตรงนั้นมดเหรอ
มือหนูอะมีมด มีแต่มด เย้
ไหนมดตรงไหน มดไหน
มดอยู่ตรงมือ
มดอยู่กับอาหารปลาเหรอ
ใช่
มันกินอาหารปลาเป็นอาหาร
ใช่เจ๊อาหารปลาหนูเคยเห็น
อืม
หนูเห็นอยู่ด้านห้องน้ำ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
<laughs>
ปลากินไหมว่า
ตรงนั้นมีปลาไหมล่ะ
ตรงนู้นไปนู่นเลย นะเดี๋ยวฉันไม่ให้ตรงนู้น โอ้มันไม่มีสักตัวเลย
มาปลามันไม่ได้มาตรงนี้ไง
ทำไมอ่ะ
มันไปกินตรงนั้นหมดแล้วมันก็เลยไม่มีตรงนี้พอต
มันเห็นเรามันก็ตามมา
รงนี้ไม่ต้องใส่แล้วเดี๋ยว มันเยอะเกินไปเอามาแค่นี้พอ พอแล้วมาใส่ตรงนี้พอแล้วเนาะ
โอ้ยหนูอ้อมดีกว่า
โอเค ตรงนี้
แล้วได้แล้วล่ะ เจ๊เอ๋น้องปลา ปลามันจะลอง